สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นฮักนะครับ หรือปอบดำหรือ ตำรวจแต่ง วันนี้ผมมาหาที่พักนะครับ ผู้ใดอยู่ ใกล้ๆแถวศรีสะเกษหรือว่ามางงมางานนะครับ หรือว่าแถวนี้มีแต่ดารามา มาเช่านะ
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอเล่าหมอลำนี่มาเบิดเพราะว่า มันสะดวกและมันสบายแล้วก็ข้างในนี่ครับ สุดยอดครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบบอกเลย รายการเงียบสงบนะครับ ผมนี่เบื้องบรรยากาศพี่น้องปวด ปวดเบื้องบรรยากาศเพิ่น หลังไหนให้คักนี่
มีคาเฟ่ไหม คาเฟ่
คาเฟ่ก็มีนะครับนู่นหลังนั้นก็มีหลังใหญ่ก็มีนู่น เบื้องหลังใหญ่ด้วยฮะ นี่ นี่ครับ อยู่กับเจ้าของครับนี่
ครับ
น่าจะชื่อพี่ต้นใช่ไหม
อ๋อ ชื่อต้นน่ะต้นโชคชื่อลูกชายครับ
อ๋อต้นชื่อใช่คนชื่อต้นนี่จะรูป
แม่นครับ
ร่างหน้าตาดีนะครับ
<laughs>
ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดผ่านมอผ่านมา
ครับ
อยากพัก อยู่ที่ไหนครับ
โพธิ์ศรีสุวรรณครับ
โพธิ์ศรีสุวรรณอำเภอ
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับ
บ้านไหนครับ
บ้านเสียวครับ
บ้านเสียวโอ้โห
<laughs> บ้านเสียว
บ้านเสียวพี่น้อง เนี่ย ผ่านมา มาหาไอ้เราได้ครับผม
ครับ
รับรองว่า บริการประทับใจ ศรีสะเกษ ต้องมาที่นี่ทีเดียวครับ การันตีด้วยตำรวจแต่ง
<laughs>